รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ ที่โรงเรียนยอมรับสภาพแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เปิดใจให้กับเรื่องที่เป็นเพศที่สามอะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อเป็นนโยบายของกระทรวงค่ะตั้งแต่ประกาศมาแล้วทางเขตพื้นที่ก็ให้โรงเรียนดำเนินการผอ.ก็ขอว่าจะเชิญผู้ปกครองเชิญนักเรียนมาดำเนินการค่ะแต่ทำมาตั้งแต่เปิดเทอมแล้วค่ะแต่นักเรียนเขาเพิ่งจะดำเนินการทราบนั้นแต่ด้วยตัวตนของนักเรียนเองทราบตั้งแต่เปิดเทอมแล้วค่ะเพราะว่าเราเชิญนักเรียนมาประชุมมาอะไรพูดกันคุยกันแล้วก็มอบฝ่ายปกครองดำเนินการฝ่ายปกครองก็เชิญนักเรียนแต่ละห้องพร้อมกับผู้ปกครองค่ะแล้วก็ส่งเขตไปแล้วค่ะ
ทางผู้ปกครองมีความคิดเห็นยังไงบ้างไหม
ก็เห็นผู้ปกครองก็ยอมรับดีนะคะแล้วก็เห็นด้วยค่ะแล้วก็บอกว่าเรามีมาตรการอยู่มาตรการหนึ่งก็คือคนที่ยังเพศสภาพของเขาเป็นหญิงเป็นชายเป็นอะไรเงี้ยเขาจะขอตัดทรงผมตัดอะไรเราก็ยอมการแต่งกายยังดำเนินการปกติไม่มีใครที่ล่วงล้ำขอแต่งกายธรรมดาขอแต่งกายอะไรยังไม่มีค่ะแต่ทางโรงเรียนน่ะจะให้โอกาสเด็กในการแต่งกายของเขาโดยปกติที่เราจัดกิจกรรมก็คงยอมรับด้วยดีนะเพราะไม่เห็นมีการเรียกร้องอะไรก็แสดงถึงการยอมรับเป็นวัฒนธรรมที่ถูกต้องด้วยกฎหมายด้วยระเบียบด้วยอะไร แบบนี้ค่ะ
เวลาในการที่จะโน้มน้าวใจนักเรียนเนี่ยนานพอสมควร เพราะว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยสื่อโซเชียลกระแสต่างๆ จากหลายๆโรงเรียนนะครับจากหลายๆข่าวที่ออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้มันเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ แต่ทีนี้เนี่ยในทางของฝ่ายปกครองแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับนักเรียนนะครับ โดยเราเนี่ยก็คือทางฝ่ายปกครองเนี่ยก็จะทำงานร่วมกับสภานักเรียน จะมีการประชุมหารือกันในส่วนของความต้องการของนักเรียน แล้วก็ในส่วนของความเป็นไปได้ ในการที่นักเรียนจะทำในสิ่งที่นักเรียนอยากจะทำว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด
ผู้ปกครองของโรงเรียนเรานะคะ ก็มีความเข้าใจในเรื่องยุคสมัยที่เปลี่ยนไป แล้วก็สิทธิพื้นฐานในเนื้อตัวของเด็กๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยแล้วก็เปิดกว้างค่ะ ลูกๆที่มีเพศสภาพทางเลือกอะค่ะ เขาก็จะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อยากมาโรงเรียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ โรงเรียนก็ควรเป็น safe zone ของนักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคนควรจะมีความสุขที่ได้มาโรงเรียน ก็กฎระเบียบของเราก็ออกมาจากหลายๆส่วนนะคะ จากตัวนักเรียนจากคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ครบทุกภาคีเครือข่ายค่ะ
อย่างที่เรื่องทรงผมใช่ไหมฮะเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าอย่างนี้พอแล้วหรือยัง อย่างนี้จะเดินผ่านครูปกครองได้หรือเปล่า อย่างนี้ครูปกครองจะว่าไหมจะโดนหักคะแนนหรือเปล่าคืออย่างน้อยคือกฎระเบียบมันเพิ่มมากขึ้นมันเปิดช่องว่างในเรื่องทรงผมมากขึ้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่ามันไม่ได้แคบเหมือนเมื่อก่อนแล้วสำหรับผมว่ามัน เราก้าวถอยหลังกันคนละก้าวฮะเราหาจุดยืนจุดกลางมันได้แล้ว คือต่างคนคือเราก็ไม่ได้เอาฝ่ายเราอย่างเดียวโรงเรียนก็ไม่ได้เอาฝ่ายโรงเรียนอย่างเดียว ต่างคนต่างถอยกันคนละก้าวเรามีความคิดที่ว่าถ้าเราหาจุดยืนร่วมกันได้ในสังคมโรงเรียน เรามีเสรีภาพภราดรภาพสิทธิหลายๆอย่าง เราจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขได้ครับสำหรับผมคือมันมีปัญหาที่ว่ามันกลัวจะเป็นบุคคลภายนอกที่จะเข้ามาหรือว่าปลอมแปลงเข้ามาได้เพราะโรงเรียนเราระบบความปลอดภัยมันก็มันมีประมาณนึงแต่ถามว่ามัน 100% สำหรับการตรวจสอบเด็กทั้งหมด 2,400 คนไหมมันไม่เพียงพอครับ มันเลยเป็นการแบบว่าถ้าทุกคนใส่ชุดไปเวทมาโรงเรียนทุกวันหรือว่าใส่มาอย่างเงี้ยมันสุ่มเสี่ยงต่อคนภายนอกเข้ามา